วันนี้มารีวิว X Series เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น X Series ตัวเตี้ยปี 2022 นะครับ ไปออกใหม่นะที่ราคาอยู่ที่ 800,000 เกือบ 900,000 บาทเลยทีเดียว และวันนี้พี่ราคาเหลือเพียง 700,000 กว่าบาทนะและถ้ามีแบงค์10นำมาเป็นส่วนลดได้อีกเหลือ 600,000 กว่าบาทครับ ได้คันนี้ไปขับเลยนะ สวยๆเลยไม่แค่หลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง สภาพสวยกริบขนาดไหนนะครับผม ไฟหน้านะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบมีไฟ daytime running light เรียบร้อยเป็นแบบ LDA เลย กระจังหน้านี่เป็นสีดำครับ ตัดด้วยขอบสีแดงเลือดหมูสวยๆแบบนี้และที่สำคัญพี่ X Series โลโก้ Isuzu ต้องเป็นสีแดงครับ มาพร้อมสติกเกอร์ตรงกลางนะ คาดฝากระโปรงสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์สวยๆเป็นของแต่งให้อีกเล็กน้อยนะครับ Racing Sport Performance X Series Motor นี่ไฟตัดหมอกมีนะครับ แล้วก็คันนี้มีสเกิร์ตให้อีกรอบคันเลย สเกิร์ตก็จะมีสีขาวตัดด้วยลาย Kevlar ขอบสีแดงสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนล้อแม็กนี่เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะ มาพร้อมยาง Bridgestone ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กสีดำสวยๆเงาๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะ ขอบเป็นขอบ 16 ครับผมนะตรงกลางก็มีต้องบอกว่าตรงมุมขอบประตูก็มีโลโก้สติกเกอร์ตัว X ครับบ่งบอกถึงรุ่นย่อยของเขาตัวกระจกนี่เป็นสีดำตัดสีแดง ตัดก็ตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้ได้ลงตัวเลยนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยแล้วด้วย มาดูที่ภายในตัวรถครับ ก็ตกแต่งด้วยผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงทั่วตัวรถเลย ก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นดำตัดแดงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ พวกกระจกนี่ยังไม่ลอกออกเลย มาจากมือหนึ่งเลยเนี่ย แต่ว่าฉีกตรงนี้ไว้หน่อย เอาไว้แบบเผื่อใช้กระจกพี่มีกระจกให้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อย ระบบเกียร์ manual 6 speed 7 เกียร์ถอยครับ มาพร้อมแอร์ปรับแบบระดับนะ ยังไม่ใช่แบบออโต้ครับผม หน้าจอก็เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้อีก 2 จุดนะครับ power outlet มี นี่นะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเสียบสาย USB แล้วก็ AUX ได้ช่องวางของเล็กน้อยตรงนี้นะครับ นี่มาพร้อมเบรกมือแบบ manual เก๊ะเก็บของตรงกลาง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไซส์มินิพอประมาณ ตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างเป็นสีอะไรสีส้มนะครับ มาพร้อมช่องเก็บแว่นกันแดด ไซส์มินิประมาณนี้เลยตัวเปาะผ้าเป็นประมาณนี้นะ ผ้ากำมะหยี่ครับ ตรงหัวก็สลักคำตัว X เข้าไป สภาพเบาะนี่สวยกริบเลย ก็ข้อดีของเบาะผ้านะครับ ระบายความร้อนได้ดี นั่งเขาเรียกอะไรจอดตากแดดนานนี่ไม่ร้อนนะนำมาดูพี่เดี๋ยวนั่งให้ดู ส่วนด้านหลังยังไม่มีแอร์ให้นะครับ มีแค่ช่องเสียบ USB ให้ แอร์หลังยังไม่มีเป็นช่องเก็บของขนาดเล็กแทน ตัวนี้ก็มีที่ห้อยของได้นะครับ เงียบนี่ไงกดออกมาอย่างนี้ได้ห้อยถุงพลาสติกไว้ทิ้งขยะหรืออะไรก็ได้ นะด้านบนก็มีที่ห้อยกับมืดนิดนึง เป็นตะขออยู่ตรงนี้นะครับ นั่งสบายนะครับไม่อึดอัดเลยขนาดเอาแบบเบาะขยับมาด้านหลังเยอะนะครับอันนี้ถ้าไม่เอาขยับเยอะก็จะประมาณตรงนู้นเลยถือว่าเยอะเลดรูมมากพอสมควรมีที่พักแขนได้ด้วย ที่พักแขนมีเงียบ ออกมาล็อกทรงนะครับเป็น แบบนี้เลยวางแก้วน้ำได้อีก2จุดนั่งพอดี สบายครับไม่อึดอัดเลย โคตรสวยนะดูเบาะ สภาพแบบกิบกิบ น็อตฝาก็น็อตประตูพี่ mark เดิมยังอยู่นะไม่มีขยับเลย นี่ไม่มีรอยขันไม่มีอะไรนะรับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนวิธีดูง่ายๆแบบเบื้องต้นนะครับถ้าตรงประตูตัวนี้ก็วางขวดนมขวดน้ำแล้วอีก1จุดนะครับ มาดูกันต่อครับตอนนี้ก็เป็นที่แบบล็อกเด็กน้อยครับ แบบใครมีลูกมีหลานเนาะไม่อยากให้เขาเปิดประตูเองก็ล็อกได้เลยจากด้านในเนาะเปิดได้จากด้านนอกอย่างเดียวประมาณนี้แล้วก็มาดูที่ด้านนอกตัวรถครับผมสภาพนี่สวยๆเลยนะสีขาวยังไม่เหลืองเลยนะใช้งานมันน้อยมากตรงนี้มีกล้องมองหลังให้นะ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเนาะบันไดก็ไม่มีแล้วกันเป็นตัวเตี้ยกระบะแม็กไลเนอร์นี่สภาพแบบสวยๆแบบริ้วรอยไม่มีกันเลยทีเดียวนะพี่ แบบไม่เคยขนของเลยครับให้ดูครับ ขอบๆนะชัดเจนนะกล้อง นี่ เพิ่งขัดเงามาใหม่ครับยังดำๆอยู่เลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นสติกเกอร์อีกแล้ว นี่มันสติกเกอร์อะไรวะเนี่ยแต่สวยดีนะพี่ติดแล้วแบบดูเฟี้ยวดีเหมือนแบบลายเซ็นเลย โห แล้วก็มาดูที่ฝั่งคนขับกันบ้างครับ เงียบ ฝั่งคนขับลองเข้าไปนั่งสิอุ้ยไฟปรับระดับได้นะกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยหน้าจอเป็นแบบเรือนไมล์แบบนี้ นะครับยังไม่ใช่ดิจิตอลล้วน 100% นี่แล้วก็เปิดได้ด้วยวางของได้นะครับ ตรงนี้ก็ลืมเปิดให้ดูนะลืมเลย option พวกนี้พี่ โอ้ยโคตรเฟียวนะเก็บของได้นะเปิดได้หลายจุดเลยช่องเก็บเอกสารนะครับ เงา นี่เปิดออกมามีเล่มให้ คู่มือรถมี เดิมๆจากอีซูซุ อยู่ไหนนะโลโก้นี่ไงโลโก้เดิมๆเขานะครับ ของเดิมเลยสภาพสวยงาม นี่กระจกแบบตัดแสงแบบ manual ยังไม่ใช่อัตโนมัติประมาณนี้ ปรับมือเอาครับส่วนกระจกก็ปรับไฟฟ้าได้แล้วนะหมุนโยกโยกโยกเลย ตรงนี้วางแก้วน้ำได้ด้วยดึงออกมา นี่วางแก้วน้ำได้อีกหนึ่งจุดครับผมก็จะได้กินง่ายขึ้นเนาะถ้าวางตรงนี้มันอาจจะแบบอยู่ระดับต่ำเกินไปมาวางตรงนี้ใกล้ดีกินง่ายคนส่วนใหญ่ก็ถนัดมือขวานะมาไว้ทางนี้น่าจะง่ายกว่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูสัก ห้องเครื่องสักหน่อยครับไปไหนละคำหากัน จ้านี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่าสภาพห้องเครื่องนี่สวยขนาดไหนครับพี่ ใช้เวลาเปิดสักครู่ นี่เลยครับสภาพห้องเครื่องนะสวยๆนี่ก็มาพาดูวิธีแบบ รถเคยชนหนักไม่เคยชนหนักไหมเบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับมาดูน็อตที่ฝากระโปรงนะไม่มีรอยขันก็เป็นการบ่งบอกได้ชัดเจนว่ารถคันนี้ไม่เคยถอดฝากระโปรงเพราะยังไงถ้าถอดฝากระโปรงจุดนี้ต้องโดนขันพี่ไม่เคยทำสีแน่นอนแล้วก็ดูครับตรงแก้มก็ไม่เคยขันไม่เคยขันนั้นตรงจุดพวกนี้ที่ต้องลองดูเทียบกันทั้งสองฝั่งเนาะว่าเป็นวงรีเหมือนกันไหมวงกลมเหมือนกันไหมหรือถ้าเป็นวงกลมแบบนี้ถ้าเคยแบบชนมามันทำมานี่มันจะแบบ ไม่กลมนะมันจะมีความผิดองศาผิดเหลี่ยมนิดนึง แล้วก็พวกแผ่นเพจเนี่ยพี่เดิมๆยังอยู่นะเห็นไหมมาร์คสีชมพูยังอยู่เดิมเลยกิ๊บกิ๊บ พวกนี้ไม่เคยเปียกน้ำครับผมแบบไม่เคยจมน้ำอ่ะเอาง่ายๆดูจากตรงนี้ได้ถ้ารถจมน้ำไอ้ตรงนี้มันต้องแบบย้วยๆแล้วหรือถ้าแบบจมแต่เขาไปเปลี่ยนมานี่ก็อีกเรื่องนึงนะพี่แต่ถ้าไม่เปลี่ยนมายังไงมันต้องย้วยๆแน่นอนครับผมแล้วก็ดูที่ห้องเครื่องตรงนั้นนะเห็นไหม ดูซูมให้ดู นี่มาร์คเดิมยังอยู่นะครับสีชมพูปกติถ้าชนหนักถึงห้องเครื่องตรงนั้นต้องโดนกระแทกแน่นอนอันนี้ไม่เคยโดนพี่ให้ดูแบบนี้เลย ปึ๊บประมาณนี้แล้วกันวิธีดูแบบเบื้องต้นง่ายๆนะให้ดูทั้งสองฝั่ง สองฝั่งไม่เคยโดนขันนะ ประมาณนี้พี่แต่เอาง่ายๆพี่มาที่นี่พี่ไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะมีรถย้อมแมวครับเพราะทุกคันเรามีรับประกันโครงสร้างให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวก่อใหม่แน่นอนนะแต่นี้ถ้าลูกค้าอยากดูก็ให้ดูเบื้องต้นได้ครับประมาณนี้ครับสำหรับรถคันนี้พี่ใครสนใจแคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาครับที่ @123b คันนี้พี่ประหยัดไปมากกว่า 200,000 กันเลยทีเดียวนะพี่ไปออกใหม่800,000แต่วันนี้เหลือ 600,000 กว่าบาทพี่คุ้มแค่ไหนคิดเอาครับปี 2022 ครับรถแค่ 2 ปีกว่านะวันนี้จัดไปแล้วเหลือเพียง 600,000 กว่าบาทผ่อนประมาณ 11,000 เท่านั้นใครชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม